มาเพิ่มความนาโกย่าในตัวคุณกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่เทศกาลฮาดากะมัตสึรินะ แต่ว่าก็มีของขึ้นชื่อของนาโกย่าเท่านั้นที่มาขายด้วยนะคะ นั่นก็คือทามะเซนค่ะ เป็นอาหารท้องถิ่นที่ขึ้นชื่อนาโกย่านะ ทามะมาจากคำว่าทามาโกะที่แปลว่าไข่ค่ะ ส่วนเซนเนี่ยมาจากคำว่าเซมเบ้แปลว่าข้าวเกรียบเนาะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบกุ้งข้าวเกรียบปลาเคี่ยวข้าวเกรียบอะไรก็แล้วแต่ก็มารวมเป็นเซมเบ้นี่แหละ หน้าตาของอาหารชนิดนี้ก็คือข้าวเกรียบที่ประกบไข่ดาวนะ แล้วก็ปรุงรสด้วยโอโคโนมิยากินะคะ จะราดซอสโอโคโนมิยากิ มายองเนส แล้วก็โรยแป้งทอด ใส่สาหร่ายปลาแห้ง แต่ว่าพออะไรๆที่มันเปลี่ยนไปเนี่ย ปัจจุบันก็มีท็อปปิ้งที่หลากหลายมากขึ้นนะคะ เหมือนที่ซนสั่งอยู่นะ ก็คือใส่ชีส แล้วก็ใส่ยากิโซบะด้วย แล้วไข่ดาวเนี่ยจะกลายเป็นไข่เจียวไหม ก็ขึ้นอยู่กับสูตรของแต่ละร้านนะ เพราะบางทีก็จะกลายเป็นแบบไข่ดาวรูปแบบนั้นเลย หรือว่าเขาจะคนๆไข่ไปนะ ปัจจุบันหาทานได้ยากนะคะ ส่วนใหญ่จะเจอตามร้านแผงลอยในงานเทศกาลต่างๆเท่านั้นเอง เป็นแป้งใส่ไส้แป้งที่แนะนำให้ลอง ปกติแล้วเนี่ย แป้งไส้แป้งเนี่ย คนไทยจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินใช่ไหม ไม่ค่อยถูกโฉลกเท่าไหร่ แบบเออ เราควรจะมีเนื้อสัตว์ไหม ทำไมมีแต่แป้ง แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าโอเคนะ เป็นข้าวเกรียบห่อด้วยยากิโซบะใส่ไข่ก็รู้สึกแบบเออ อร่อย เพิ่มข้อมูลนิดนึงนะ จริงๆแล้วที่โอซาก้าเนี่ยก็มีทาโกเซมเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนจากไข่ดาวเป็นทาโกยากิ ดูยิ่งใหญ่มากเวอร์ ซนน่ะชอบไปโอซาก้าหลายครั้งแล้วนะ แต่ซนก็ไม่เคยเห็นเขาขายแล้วนะ เดี๋ยวรอบหน้าซนว่าซนต้องไปหาดูแล้วแหละว่ามันมีขายที่ไหน หรือว่าจริงๆแล้วมันอาจจะจัดในเทศกาลเท่านั้นก็เป็นไปได้นะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าใครลอกใครมาก่อนนะ เพราะเจ้าของร้านที่ขายทาโกยากิเซมเบ้เนี่ยบอกว่าเขาอะซื้อข้าวเกรียบมาจากจังหวัดไอจิ มาจากโรงงานไอจิเลย แต่พอไปถามโรงงานที่ไอจิเนี่ย เขาก็บอกว่าในปีโชวะที่ สี่สิบอะค่ะ หรือว่าปีคศหนึ่งเก้าหกศูนย์ มีร้านทาโกยากิมาติดต่อขอซื้อทาโกยากิ เอาไปใช้แทนจานเพื่อลดขยะนะ ส่วนอีกเสียงนึงเนี่ยก็ได้ยินมาว่ามีการร้องเรียนจากเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้กับโรงเรียนกวดวิชาที่ใกล้กับร้านทาโกยากิว่าเด็กๆกินแล้วก็คือขยะปลิวว่อนอะนะ ทางร้านก็เลยปรับเปลี่ยนไม่ใช้จานและเอามาเป็นเซมเบ้แทน ส่วนจังหวัดไอจิก็ไม่ยอมแพ้นะคะ มีบันทึกเหมือนกันว่าในช่วงเวลาใกล้เคียงกันนั้นเนี่ยก็จะมีเด็กคนนึงนะคะ request ว่าอยากกินเซมเบ้ช่วยเอามาผัดในกระทะให้หน่อยได้ไหม เอาแบบร้อนๆทางร้านก็เลยแบบอ่ะอ่ะเพิ่มไข่ลงไปด้วยเลยละกัน พอกินด้วยกันแล้วอ่ะปรากฏว่าเฮ้ยมันอร่อย ฮิตติดใจถูกปากคนนาโกย่า ก็เลยมีตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นไปนะคะ ส่วนซนเนี่ยไม่ว่าจะอันไหนมาก่อนมาหลังก็คือไม่สนนะ เอาเป็นว่าเลือดนาโกย่ามันข้นนะคะ นาโกย่าต้องมาก่อนอยู่แล้ว <laughs> ไหนบอกไม่สนหยอกๆนะ เอาเป็นว่าขอมีของให้ รุ่นหลังกินต่อไปแล้วก็อร่อยอย่างนี้ไปนานๆนะ ถ้ามาร่วมเทศกาลแล้วอ่ะในนาโกย่าก็ขอให้ลองมาชิมดูนะคะ เป็นอะไรที่อร่อยมากจริงๆ ส่วนถ้าเกิดว่ามีเทศกาลในโอซาก้าเนี่ยซนก็อยากลองสักครั้งหนึ่งอะนะทาโกเซมเนี่ยเป็นแป้งไส้แป้งที่แท้ทรูเลยนะคะ แบบยิ่งใหญ่มากอะดูแบบกลมๆใหญ่ๆ แล้วก็ประกบด้วย <laughs> เซมเบ้จะเป็นยังไงนะ เอาล่ะสาระน่ารู้เกี่ยวกับของกินในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ซนกันด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาแต่เนบาย